รูเบน อโมริมเผยความฝันในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือพาทีมกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังรั้งแชมป์ลีกมา 12 ปีรูเบน อโมริม ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนพฤศจิกายน 2024 แม้จะเริ่มต้นเส้นทางในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ราบรื่นนัก โดยพาทีมชนะเพียง 2 นัดเสมอ 2 นัด และแพ้ถึง 5 นัด จากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 9 นัดแรก แต่อโมริมก็มีผลงานที่น่าประทับใจในบางเกม โดยล่าสุดพาทีมไล่ตีเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ในเกมที่แอนฟิลด์และยังคุมทีมพลิกกลับมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เอติฮัดสเตเดียม กุนซือวัย 39 ปี ยอมรับถึงความท้าทายครั้งใหญ่ที่เขาต้องเผชิญในฐานะผู้จัดการทีมแมนยู แต่ยืนยันว่าเป้าหมายสูงสุดของเขาคือการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังรั้งแชมป์ลีกมา 12 ปี อโมริมกล่าวว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ผมอยากช่วยสโมสรนี้ ผมรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับทุกคนที่นี่ ผมมีความฝันที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในสนามของเรา ท่ามกลางแฟนบอลของเรา หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก การได้แชมป์อีกครั้งคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้